สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักของครูพงษ์ทุกท่านทางช่อง Home Chess Academy บ้านหมากรุกครูพงษ์นะครับ กลับมาพบกับครูพงษ์อีกครั้งนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับครูพงษ์จะนำช็อตเด็ดกีฬามันๆนะครับผมจาก เกมที่ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับมือหนึ่งประเทศไทยนะครับได้ไปดวลหมากสู้กับท่านอาจารย์โบรามือหนึ่งประเทศกัมพูชานะครับผมอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากฝ่ายขาวอาจารย์โบราเป็นหมากฝ่ายแดงนะครับ อาจารย์นกกระจิบลดเบี้ยให้กับท่านอาจารย์โบรา1ตัวนะครับผมจะเห็นว่าหมากฝ่ายแดงเป็นต่อเบี้ยคว่ำ1ตัวนะครับและจังหวะนี้เป็นจังหวะทีเดินของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเราจะไปรับชมลีลาการโจมตีคู่ต่อสู้จากท่านอาจารย์นกกระจิบกันนะครับ ไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นอาจารย์นกกระจิบเดินในรูปของม้าเทียมนะครับส่วนท่านอาจารย์โบราขึ้นในรูปของม้าโยงขวานะครับผม จังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ยไล่โคน คู่ต่อสู้นำเบี้ยกินขึ้นมาเพื่อรักษาเบี้ยคู่ไว้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือตีรุก คู่ต่อสู้หลบมาตานี้ครับ อาจารย์นกกระจิบดึงเรือมาที่ยอ5ครับผม คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปใหม่ ถ้าตีรุกอีกก็ถอยไปอีกเรียกว่าล้อเลียนกันเกมจะเสมอนะครับผม อาจารย์นกกระจิบไม่ยอมเสมอแน่นอนนะครับไม่ยอมล้อเลียนแน่นอน และ แผนของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ คือแผนการรื้อบ้านคู่ต่อสู้ระเบิดหน้าบ้านคู่ต่อสู้ให้โล่งนะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับโยนเม็ดนะครับขึ้นมา เส้นให้เบี้ยกิน มาดูว่าแต้มนี้ มีความรุนแรงขนาดไหนนะครับ อาจารย์โบรานะครับผมเบี้ยตัวนี้จะเสียนะครับจึงตัดสินใจกินเม็ด ถ้าใช้ม้าขึ้นมากินเรียบๆนะครับแบบนี้จะทำอะไรคู่ต่อสู้ไม่ได้ไม่ใช่สไตล์ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบ ต้องเรือตีรุกครับผมปั้ง คู่ต่อสู้ มีแต้มขึ้นขุน แต้มขุนลงนะครับมี3ตาในการเลือกนะครับโคนปิดไม่ได้จะถูกกินฟรีนะครับผม คู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบตานี้ครับ เพราะว่าถ้าขึ้นมานะครับถูกม้ากินเบี้ยรุกอาจจะจนกลางกระดานได้นะครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย ค่อยๆส่งกำลังไปครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเม็ดนะครับมาไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนะครับนำม้า มาเกาะโคนไว้ครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์โบรานะครับผมพยายามตอบโต้อาจารย์นกกระจิบด้วยการกินแลกเบี้ย ถ้าหากอาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินขึ้นไป นะครับจะเป็นการเดินเรียบๆแต่ไม่ใช่สไตล์ท่านอาจารย์นกกระจิบครับอาจารย์นกกระจิบนะครับวางแผน ว่าขุนคู่ต่อสู้อยู่ไม่ดีนักนะครับโล่งๆนะครับผมอาจารย์นกกระจิบมีทั้งเรือทั้งม้าเรือสองลำนะครับดังนั้นแผนคือต้องโจมตีขุนคู่ต่อสู้ แต่จะโจมตีอย่างไรให้เข้านะครับผม เพราะว่าถ้าใช้เบี้ยริมมากินแลก ก็เป็นจังหวะของหมากแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นไม่ใช่สไตล์ของท่านอาจารย์นกกระจิบครับสไตล์ของท่านอาจารย์นกกระจิบคือแต้มนี้ครับผมเดินเบี้ยไปโจมตีเม็ด จับตาดูให้ดีๆนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับผมโจมตีท่านอาจารย์นกกระจิบด้วยการกินเบี้ย จะกินโคนรุกนะครับ ถ้าเป็นพวกเรานะครับผมถูกคู่ต่อสู้นำเบี้ยกินเข้ามาไล่โคนแบบนี้อาจจะต้องถอยโคนหลบหรือนำโคนขึ้นไปกินเบี้ย ตัวนี้ใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ใช่สไตล์อาจารย์นกกระจิบอีกครับ เพราะ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินรุกอาจารย์นกกระจิบก็จะอ่านว่าจะหลบตาไหนไม่ให้ติดตารุก แล้วแลกกับการได้โจมตีขุนคู่ต่อสู้ที่เร็วกว่า นะครับผมอาจารย์นกกระจิบ จังหวะนี้จึงตัดสินใจเส้นโคน ตัวนี้ให้เบี้ยกินเลยนะครับผม โดยที่ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับนำเบี้ยขึ้นไปกิน หงายไล่โคน นะครับผม คู่ต่อสู้กินรุกครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับหลบไม่ให้ติดตารุกหลบตานี้ครับ แล้วจังหวะนี้ ท่านผู้ชมลองดูนะครับผมถ้าอาจารย์โบรานะครับนำโคนขึ้นมากิน จะถูกเรือตีรุก ขุนขึ้นถูกเรือลำล่างไปตีรุก ขุนขึ้นถูกเรือขึ้นมาตีรุก นะครับอาจจะจนกลางกระดานได้ ขุนจะหนีไม่ได้นะครับเพราะว่าม้าเรือรุนแรงมากๆนะครับ อาจารย์โบราจึงยอมเสียโคนนะครับผมตัดสินใจถอยโคนกลับ แต่ก่อนถอยโคนกลับเดี๋ยวครูพงษ์จะถอดหมากให้ดูนะครับผมจะได้เห็น กันง่ายขึ้นนะครับถ้าโคนกินเบี้ยหงาย วิธีโจมตีนะครับ ตีรุกเปรี้ยงถ้าม้าปิดถูกกินนะครับจะแพ้นะครับผม ตีรุกเปรี้ยงเข้าไป ขุนขึ้นตานี้ครับถูกตีรุกครับเปรี้ยง หลบไม่ได้ครับต้องใช้โคนปิด ถูกเรือกินรุกครับ นี่คือสไตล์อาจารย์นกกระจิบครับ แล้วถูกม้าซ้ำรุกจนกลางกระดานอย่างสวยงามครับผม อาจารย์โบรามองเห็นแต้ม รุกจนนี้นะครับผม จึงไม่เห็นแก่การนำโคนขึ้นมากินนะครับถ้าโคนขึ้นมากินนี้แพ้เลยนะครับแล้วเป็นรูปจนที่สวยงามมากๆนะครับ เพราะว่าขุนคู่ต่อสู้มายืนอยู่ center กลางกระดานเลยนะครับผม เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูแต้ม จริงๆกันนะครับผม มาดูแต้มจริงกันนะครับ คู่ต่อสู้นะครับยอมเสียโคนครับผม นะครับ ตัดสินใจถอยโคนไปตั้งรับ มาดูว่าจะมีวิธีโจมตีอย่างไรนะครับ ใช้เบี้ยนะครับกินหงายครับผมกินโคนหงายไล่ม้า แล้วคู่ต่อสู้ถอยม้ามาตานี้ครับ และแต้มสุดยอดนะครับคือแต้มนี้ครับผม แต้มนำเรือนะครับไปซ้อน คลองเจ็ดครับ คือแต้มนี้ครับ นำเรือไปซ้อนคลองเจ็ด โคนขึ้นมาจะถูกกิน นะครับเรียกว่ายึดคลองเจ็ดเลยนะครับผมยึดแบบถาวรเลยนะครับ และเตรียมที่จะถอยม้ามาตานี้ครับแล้วก็กระโดดตีรุกจนครับผม แล้วถ้าคู่ต่อสู้นะครับนำม้าขึ้นมากินเบี้ยหงาย ถูกเรือนะครับตีรุกม้าลงไปปิดแล้วก็ถูกกินรุกจนนะครับ มาดูว่าอาจารย์โบราจะทำยังไงนะครับอาจารย์โบราตัดสินใจดึงม้าถอยกลับครับกะว่าจะไปช่วย แล้วอาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มเด็ดคือม้าแต้มนี้ครับ ม้าแต้มนี้นะครับเตรียมไปตีรุกจนนะครับตีรุกตานี้ก็จน มาดูว่าคู่ต่อสู้จะแก้ยังไงนะครับผม ถ้าม้ามากินถูกม้าตีรุกจน อาจจะต้องนำโคนมาป้องกันครับผม นะครับป้องกันการรุกจนก่อนนะครับ ตีรุกครับผมเปรี้ยงเข้าไปครับ คู่ต่อสู้หลบครับ จะแก้ยังไงครับผมแก้ลำบากมากๆนะครับ แก้ลำบากจริงๆครับผม นำม้าไปตานี้ขู่จะรุกอย่างนี้นะครับรุกจน นะครับรุกจนอย่างสวยงามนะครับ คู่ต่อสู้พยายามแก้ ด้วยการ เดินม้านะครับ จะถูกเรือรุกตานี้แล้วครับผม เอาม้ามาบังนะครับผมจะได้เตรียมหนีขุนนะครับ ก็มีแต้มรุกจนที่สวยงามอีกครับผม กินม้ารุก ม้าไปกิน รุกจนด้วย คอม้านะครับผม มีเบี้ยหงายผูกเรือนะครับรุกจนอย่างสวยงามอีกนะครับนี่คือ เกมที่ท่านอาจารย์นกกระจิบได้ไปต่อสู้กับท่านอาจารย์โบรานะครับแล้วก็ครูพงษ์นำมาอธิบายให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับผม ถือว่า เป็นสไตล์ของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบของจริง ต้องเกมนี้เลยนะครับคือแต้มเส้นตัวหมากให้กิน นะครับโดยไม่ถอยหมาก เพื่อ ยอมให้คู่ต่อสู้กินเหตุผลนะครับเพื่อต้องการจะซื้อเวลาในการโจมตีคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วนะครับ จะเห็นว่า เกมนี้เป็นเกมที่พวกเราควรศึกษาอย่างยิ่งนะครับพยายามดูคลิปนี้บ่อยๆนะครับผมแล้วก็นำตำแหน่งหมากไปลองตั้งบนกระดานแล้วก็นั่งถอดดูนะครับผม ถ้าเราเข้าใจแต้มของท่านอาจารย์นกกระจิบไม่แน่นะครับในอนาคต พวกเราอาจจะกลายเป็นสุดยอดเซียน แชมป์ประเทศไทยได้เลยนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณความรู้ดีๆจากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับที่ท่านได้ถ่ายทอดความรู้แบ่งปันความรู้ดีๆให้กับวงการหมากรุกไทยของเรานะครับผม ปัจจุบันนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบได้ แต่งตำราเล่มใหม่ขึ้นมานะครับเป็นกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่ม2กำลังเปิดจองอยู่นะครับผมวันที่ 20 นี้จะจัดส่งให้กับพี่ๆน้องๆทั่วประเทศนะครับดังนั้นพี่ๆน้องๆท่านใดที่มีความสนใจในกีฬาในตำราของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ สั่งจองกับครูพงษ์ได้เลยนะครับจะมี2ปกนะครับถ้าเป็นปกอ่อน600บาทรวมส่งแล้วนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่คิดค่าส่งครับผม ปกอ่อน600บาท ปกแข็ง800บาทนะครับ ท่านใดพี่ๆน้องๆท่านใดที่เป็น FC ทางช่อง Home Chess นะครับ add ไลน์เข้ามาหาครูพงษ์เพื่อสั่งจองตำราได้เลยนะครับผม ID Line Chess Law 1 CHESSLAW 1 Arabic นะครับผม เขียนตัวพิมพ์เล็กติดกันหมดเลยนะครับ add มาหาครูพงษ์นะครับแล้วครูพงษ์จะแจ้งเลขบัญชีธนาคารให้นะครับผมแล้วก็ ช่วงวันที่ 20 ก็เตรียมจัดส่งให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่สั่งจองไว้นะครับถือว่าเป็นการช่วยกันสนับสนุนผลงานของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบด้วยนะครับครูพงษ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์โบราเชมหมากรุกประเทศกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับผมที่ได้ต่อสู้กับท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับที่ตั้งใจรับชมคลิปนี้หวังว่าจะสนุกมีความสุขและได้รับแรงบันดาลใจในการพัฒนาฝีมือให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงกันด้วยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Home Chess Academy และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ